รือเป็นพระโพธิสัตว์ครับ ดูตรงพระเศียรเนี่ยครับ ถ้าพระเศียรตรงเนี้ยเป็นมีพระพุทธรูปนั้นก็คือ อ่าเป็นพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ติโลกิเกศวนพระโพธิสัตว์ ปัตตมะติโลสวนนะครับก็มี แล้วก็ พระศรีอริยเมตไตรอ่าก็จะมาเกิดที่เมืองนี้ครับหรือว่า เมืองเกตูมวดีอ่าแล้วก็จะไปตรัสรู้ที่อ่าเมืองพาราณสีอ่าเมืองไงพุทธคยา ดังนั้นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็คือพระกุศลโธพระโกนาคมโนพระกัสสโปพระโคดม ก็เหลืออีกองค์เดียวก็คือพระศรีเมตไตรนะครับ หลังจากพระศรีเมตไตรไปแล้วก็แล้วแต่นะครับว่า ดังนั้นเราก็พยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้ อ่า ทันให้ได้บรรลุในสมัย พระศรีอริยเมตไตรนะครับนี่ก็คือเป็นพระโพธิสัตว์ ดูเป้าหมายตรงนี้นะครับตรง พระเศียรนั่นนะถ้ามีพุทธรูปตรงนั้นก็คือนี่เป็นพระโพธิสัตว์นะอันนั้นดูง่ายถ้าใครอยากจะดูความยิ่งใหญ่นะครับไปที่ สถูปไปที่ถ้ำอชันตานะครับถ้ำอชันตานั้นก็จะแกะได้สวยงามยิ่งใหญ่ มีทั้งพระโพธิสัตว์มีทั้งพระพุทธเจ้ามีทั้ง เอาก็แล้วแต่นาง <laughs> นะ